หลังจากทัมโซจากนิกายมาโลหิตได้ป่าประกาศบอกทัมโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ไปถ้าเกิดว่าพวกเจ้านั้นไม่อยากตายก็ยอมจำนนต่อพวกเราซะดีๆมากลายเป็นสาวกของนิกายมาโลหิตของพวกเราซะแต่คิดเลยว่าเหล่าทัมโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่พวกเขานั้นจะยอมถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะต้องต่อสู้จนตัวตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็จะไม่มีวันยอมจำนนต่อพวกนิกายมาโลหิตแต่อย่างใดจึงทำให้พวกเขานั้นก็คิดว่าจะร่วมมือกันในการเข้าโจมตีและก็ต่อสู้กับท่านโซจากนิกายมาโลหิตผู้นี้นะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดเพราะมันก็ยังมีท่านโซเฮิงวูจีผู้นี้ตัวเขานั้นก็คิดว่าถ้าเกิดว่าสู้ต่อไปคงไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอนทางเดียวที่จะสามารถเอาชีวิตรอดออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ก็คือต้องยอมจำนนต่อท่านผู้โสจากการมาโลหิตเท่านั้นตัวเขาเองก็เลยได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการลักลอบเข้าไปโจมตีทัพโซแห่งกฎเหล็กไปในการโจมตีเข้าไปที่ด้านหลังแบบเต็มๆนะครับจึงทำให้ทัพโซกฎเหล็กตัวเขานั้นถึงแม้ว่าจะมีพลังในการต่อสู้หรือว่ารับมือได้แต่การโจมตีที่มันลักลอบโจมตีโดยที่เขานั้นไม่รู้ตัวแบบนี้นะครับจึงทำให้ตัวเขาเองก็ถูกโจมตีร่างกายแหลกสลายไปและก็ตายลงไปได้ในที่สุดก่อนที่ทัมโซเฮิงวูจีผู้นี้เขานั้นจะได้พุ่งเข้าไปคุบเข่าต่อหน้าทัมโซจากนิกายมาโลหิตและก็ได้บอกกับทัมโซจากนิกายมาโลหิตไปว่าในวันนี้ข้าจะยอมจำนนต่อท่านจึงทำให้ผู้คนที่ได้เห็นก็ต่างพากันตกใจมากๆเพราะในตอนนี้พวกเขานั้นเป็นพันธมิตรกันแท้ๆแต่ทำไมถึงกล้าหักหลังกันได้ถึงขนาดนี้ก็ทำให้พวกเขาเองก็ต่างพากันตกใจไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงต่อไปดีแต่ทางด้านในการต่อสู้ของพระเอกและก็นายน้อยจากนิกายมาโลหิตในตอนนี้ทั้งสองก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของพระเอกก็จะมีความแข็งแกร่งที่มากกว่านะครับนายน้อยจากนิกายมาโลหิตไม่สามารถแทบที่ไม่สามารถรับมือกับพระเอกได้แล้วจึงทำให้ทัมโซงูอักษรพิษตัวเขานั้นที่สัมผัสได้ถึงจุดจุดนี้ก็เรียกได้เลยว่ารับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกนะครับที่นายน้อยของพวกเขานั้นไม่สามารถต่อสู้กับพระเอกอีกต่อไปได้แน่นอนเขานั้นจึงได้สั่งให้คนของเขาไปโจมตีเพื่อหยุดเหล่าทัมโซคนอื่นเอาไว้ส่วนตัวเขาเองจะไปโจมตีและก็จัดการกับพระเอกเองและก็ให้นายน้อยของพวกเขาทำการดูดซับเอาสมบัติในสถานที่แห่งนี้ก่อนที่ตัวเขานั้นจะได้พุ่งเข้าไปหาพระเอกในทันทีนะครับโดยการที่เปิดใช้รูปแบบพลังพิษของเขาพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแต่พระเอกก็ยังสามารถใช้เกราะของเขาป้องกันการโจมตีได้อยู่ดีนะครับแต่เนื่องด้วยที่พิษนี้มันรุนแรงมากๆนะครับเกราะที่พระเอกสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกๆคนแต่ในตอนนี้เกราะพระเอกถูกทำลายแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งท่านโสงูสารพิษผู้นี้ตัวเขาเองก็ได้กล่าวชื่นชมกับพระเอกไปเลยว่าในความสามารถพรสวรรค์ของพระเอกหลังจากที่ตัวเขานั้นได้ไปพบเจอคนมากมายพระเอกเป็นคนแรกที่สามารถต่อสู้กับเขาได้ถึงขนาดนี้เพราะขนาดพระเอกยังไม่มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับกษัตริย์เลยแต่สามารถต่อสู้กับคนที่มีความสามารถอยู่ในระดับกษัตริย์ได้ช่างเป็นอัจฉริยะที่หายากเลยจริงๆตัวเขาเองก็เลยพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้พระเอกนะครับเข้ารวมนิกายมาโลหิตของพวกเขา เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกเข้าร่วมนิกายมาโลหิตของพวกเขาแล้วอาจจะทำให้พระเอกนั้นมีอนาคตที่สดใสมากกว่านี้ก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นไม่ยอมหรือว่าตอบปฏิเสธตัวเขาเองก็จะมีทางเลือกให้พระเอกทางเดียวเท่านั้นก็คือต้องตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะสนใจพระเอกมีทางเลือกที่สำหรับเขาอยู่แล้วในวันนี้จะไม่ยอมจำนนต่อใครไปนั่นเด็ดขาดและพระเอกตัดสินใจแบบนี้ตัวเขาเองก็ไม่มีอะไรที่จะพูดกับพระเอกอีกต่อไปทำการระเบิดพลังของเขาออกมาในการเข้าโจมตีกับพระเอกนะครับซึ่งพลังนี้ก็เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าพระเอกมันไม่สามารถต้านทานหรือว่าหยุดได้นะครับพระเอกก็จะถูกการโจมตีควบคุมจิตใจโดยสิ้นเชิงแต่ถึงแม้ว่าท่านโซจากนิกายโลหิตจะแข็งแกร่งมากๆแต่ว่าการโจมตีนี้ก็ยังไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้พระเอกสามารถโจมตีสวนกลับป้องกันการโจมตีได้อย่างง่ายดายแถมก็ดูเหมือนว่าการโจมตีก่อนหน้านี้มันก็ทำให้ท่านโซจากนิกายมาโลหิตได้รับผลกระทบถูกโจมตีจนลอยกระเด็นกลับไปอีกด้วยนะครับก็เลยทำให้ตัวเขาในตอนนี้ก็ถึงกับงงเลยนะครับผมในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกอยู่เพียงแค่ระดับนักปราชญ์ขั้นสูงสุดเท่านั้นแต่ทำไมถึงสามารถต่อสู้ต่อกรรับมือการโจมตีของเขาที่อยู่ในระดับกษัตริย์ขั้นกลางได้ถึงขนาดนี้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของพระเอกแล้วแถมในตอนนี้พระเอกนั้นก็ขำขึ้นมาด้วยความสะใจเพราะตัวเขานั้นรับรู้ถึงวิธีที่จะสามารถทะลวงไปถึงระดับกษัตริย์ได้แล้วนั่นเองนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ทำการรวบรวมดูดซับพลังทั้งหมดที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เพื่อก้าวข้ามบรรลุไปถึงระดับกษัตริย์ให้จงได้ในตอนนี้มันก็ทำให้พระเอกที่กำลังทะลวงไปถึงระดับกษัตริย์นะครับออร่าพลังพุ่งผ่านออกมาทั่วบริเวณรอบๆไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าพลังสีม่วงปกคลุมไปทั่วบริเวณรอบๆอีกด้วยก็ทำให้นายน้อยจากนิกายมาโลหิตที่ได้เห็นเช่นนี้นะครับตัวเขานั้นก็รับรู้ได้เลยว่าพระเอกกำลังทะลวงไปถึงระดับกษัตริย์แล้วตัวเขาเองก็ถึงกับต้องรีบหาที่ซ่อนเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถทะลวงไปสู่ระดับกษัตริย์ได้ตัวเขาไม่มีทางที่จะเป็นคู่ต่อสู้กับพระเอกได้อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพโซคนอื่นๆทุกคนนั้นก็ต่างพากันตกใจมากๆเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะทะลวงมาถึงระดับกษัตริย์ก็ตามแต่ว่าพลังออร่าของพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งรุนแรงเท่ากับพระเอกแบบนี้นะครับทางด้านของพระเอกหลังจากที่ตัวเขานั้นกำลังที่ล่วงพลังไปสู่ระดับกษัตริย์แล้วมันก็มีพลังสายฟ้าสีม่วงเป็นจำนวนมากมันก็คือกฎของการลงทัณฑ์ของสวรรค์นั่นเองในการเข้าโจมตีพระเอกมานะครับถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถทนทานต้านทานต่อสายฟ้าทั้งหมดได้ตัวเขาเองก็จะบรรลุไปถึงพลังระดับกษัตริย์ได้นั่นเองนะครับในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้กำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้ามันแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นบรรลุพลังไปสู่ระดับกษัตริย์ได้รับรองได้เลยว่าทัมโสทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้กับพระเอกแน่นอนนะครับจบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี หน้าตอนล่าสุดมารีบแปลลงให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย